ประเพณีการวิ่งวัวลู่นะคะเพื่ออนุรักษ์สายสัมพันธ์วัวไทยของชาวจังหวัดราชบุรีบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ ที่บริเวณหมู่ที่ 9 บ้านดอนแฉลบ ตำบลท่าชุมพล อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี จัดให้มีประเพณีวิ่งวัวลู่ขึ้น เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์วัวไทย สำหรับประเพณีการวิ่งวัวลู่นั้นมีมานานหลายสิบปี ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของชาวจังหวัดราชบุรี โดยรักษาประเพณีนี้สืบต่อกันเรื่อยมามิให้สายพันธุ์วัวไทยถูกลืมเลือน สำหรับสิ่งที่โดดเด่นและเป็นไฮไลท์ในการวิ่งวัวลู่ก็คือ การที่คนและวัวต้องวิ่งไปพร้อมกันภายในลู่ที่กำหนด ถ้าหากวัวเกิดเตลิดและวิ่งออกนอกลู่ก็ถือว่าต้องออกหรือยอมแพ้จากการวิ่งครั้งนั้นไป ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่วัวสายพันธุ์อื่นทำได้ยาก เพราะการสั่งให้วัววิ่งไปทิศทางที่คนวิ่งกำหนดนั้นต้องใช้ความสามารถเฉพาะบุคคล โดยโอกาสนี้นายณรงค์ พลละเอียด นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้ให้ความสนใจร่วมชมและเชียร์ประเพณีการวิ่งวัวลู่ในครั้งนี้ด้วย
อย่างนั้นนะครับตัวที่ข้ามลูกเมื่อกี้ตัวนั้น
ตัวที่หันหลังกลับ
ตัว
งานเข้า
งานข้าวใช่ตัวเดิมไหม ไม่ใช่นะเดาไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวเดิมนะรู้สึกว่าลุงได้ทราบ